สจ.เส็งคนดังนะคะ หรือนายชัยทิพย์กมลพันทิพย์นะคะ ได้จัดงานครบรอบวันเกิดนะคะ มีการมอบข้าวสารอาหารแห้งให้กับประชาชนผู้สูงอายุและผู้พิการในเขตอำเภอโพธารามค่ะ ที่บริเวณหน้าร้านขายโทรศัพท์มือถือไอโมบายในเขตเทศบาลโพธารามนะคะนายชัยทิพย์กมลพันทิพย์หรือสจ.เส็งค่ะสจ.นะคะในเขตจังหวัดราชบุรีดูแลรับผิดชอบเขตโพธารามได้จัดเลี้ยงอาหารคาวหวานให้กับประชาชนในพื้นที่โพธารามและใกล้เคียงกว่า 500 คน เนื่องจากครบรอบวันเกิด 49 ปี ซึ่งสจ.เส็งและครอบครัวจัดกิจกรรมอาทิจับสลากแจกของรางวัลเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้ารถจักรยานสร้อยคอทองคำโทรศัพท์มือถือและอีกจำนวนมากค่ะซึ่งทางสจ.เส็งจัดกิจกรรมการกุศลในวันเกิดของตนเป็นประจำทุกปี ทั้งนี้เจ้าตัวบอกว่าเพื่อให้ประชาชนรวมทั้งผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจนได้รับการช่วยเหลือจากตนและครอบครัวบ้าง
อย่ามองครับอย่าแอบดูกล่องครับ
อย่าแอบดูกล่องไม่ได้เลยครับ ชื่อของท่านเนี่ยเดี๋ยวเราไปจับรางวัลใหญ่ๆให้ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวโพธาราม
ใบเดียวลูก
นี่คือน้ำนะถ้าหิวน้ำครับเดี๋ยวเราจะเรียก
บัตรบางใบนะครับบัตรที่มีรูปท่าน
ครับ จับได้ใบเดียว
แบรนด์ใหญ่ก็คือท่านนายกสวัสดิ์นะครับ
ครับผม
นำมาเซอร์ไพรส์สจครับนั่นแหละครับ
ตาม
นอกจากนี้นายชัยทิพย์กมลพันทิพย์สจ.เส็งยังได้เปิดเผยถึงแนวนโยบายที่ตนและครอบครัวได้ตั้งขึ้นว่าจะเดินหน้าช่วยเหลือประชาชนและคนชราที่ตกทุกข์ได้ยากรวมถึงคนพิการที่ไม่ได้รับการดูแลโดยขอเป็นส่วนหนึ่งในสังคมที่อยากจะเป็นส่วนร่วมบ้างค่ะแล้วก็ที่ทำมานั้นก็ปฏิบัติเช่นนี้มาอย่างสม่ำเสมอด้วยทั้งนี้เป็นการสร้างจิตสำนึกให้กับคนในครอบครัวไม่ทอดทิ้งกันแม้แต่คนในครอบครัวและผู้คนในสังคมและการช่วยเหลือผู้ยากจนหรือผู้พิการนั้นถือว่าเป็นการทำบุญที่ดีที่สุดอีกอย่างหนึ่งด้วย
สจครับต้องใหญ่ตั้งมโนครัวตอนนี้ท่านไหมครับ
ก็วิธีของผมไม่ได้ต้องยุ่งยากอะไรมากนะฮะก็คือแค่เขียนจดหมายมา รายละเอียดต่างๆอย่างเช่นว่า อยู่กับยาย หรือว่าอยู่กับใครใครดูแลบ้านช่อง เป็นยังไงเดือดร้อนอะไรเขียนรายละเอียดมานะครับหรือใครไปพบเห็นใครไปพบเห็นผู้ยากไร้ไม่จำเป็นต้องผู้ยากไร้นั้นติดต่อมาคนอื่นก็ติดต่อมาได้และทุกรายนะครับผมจะส่งคนไปตรวจสอบ ขั้นต้นคือเราต้องส่งคนไปตรวจสอบก่อนว่าเดือดร้อนเพราะอะไรจนเพราะอะไรเนี่ยสำคัญคือจนเพราะอะไรถ้าจนเพราะขี้เกียจหรือว่าจนเพราะไม่ทำงานอย่างนี้ผมก็ต้องมาปฏิเสธนะเพราะผมต้องคัดเลือกที่จนเพราะความจำเป็น เช่นว่าเป็นผู้สูงวัยซึ่งไม่มีลูกหลานดูแลหรือเป็นเด็ก ที่ต้องอยู่ ไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปเรียนต้องอยู่ดูแลคุณแม่คุณยายอะไรก็แล้วแต่พวกนี้ผมต้องตรวจสอบก่อนนะแล้วผมก็จะดำเนินการแล้วจะถามว่าต้องการอะไรขั้นแรกผมจะถามว่าอยากได้อะไร
ค่ะ
อยากได้อะไรที่ผมจะให้ช่วยเหลือได้ในระดับต้นๆก่อนนะแล้วผมก็จะ ให้ความช่วยเหลือเกือบทุกรายผมไม่เคยปฏิเสธนะถ้าตรวจสอบแล้วเป็นจริงนะเป็นจริงต้องเป็นจริงด้วยต้องขอย้ำตรงนี้นะ
ที่ไม่ใช่คนชราเข้ามา
ทั่วไปฮะตรงนี้ มีเยอะมากนะ เยอะมากเลยทั่วไปเลยแม้กระทั่ง ผู้พิการนะฮะผู้พิการและผู้สูงวัยส่วนมากจะเป็นผู้สูงวัยนะแล้วก็จะมีเด็กเมื่อกี้ก็มีเด็กเอาจดเขียนจดหมายมาให้ผมไม่รู้จดหมายเขียนว่าไงยังไม่ได้อ่านนะคือจะมีเงี้ยแล้วผม ส่วนมากจริงๆแล้วจะเป็นผู้สูงวัย นะซึ่งขาดการดูแลเอาใจใส่จากลูกหลาน ส่วนมากจะเป็นแบบนั้นแล้วผมก็อยากจะ ขอเชิญชวนด้วยนะฮะเชิญชวนถึง ทุกท่านนะครับที่พอจะมีฐานะที่พอไปได้แล้วเนี่ยเรามาช่วยกันนะครับแบ่งปันส่วนหนึ่งที่เรามีนะให้กับผู้ที่ยากไร้เพราะมีอีกจำนวนมากนะครับที่เขายัง หวังที่จะพึ่งเรายังหวังที่จะให้คนมาดูแลเอาใจใส่เขาอยู่นะครับ
ค่ะแล้วโครงการนี้จะมีไปอีกนานสัก
ผมไม่มีขีดจำกัดผมยืนยันตรงนี้นะจนฝ่าถ้าผมไม่หมดเนื้อหมดตัว <laughs> ซะก่อนนะครับอันนี้พูดตรงๆถ้าผมมีผมจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยผมไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่งอะไรในการเมืองนะเพราะผมไม่ได้คิดถึงตรงนี้หมดสมัยสจวาระนี้แล้วผมอาจจะเป็นแค่อดีตสจก็ได้นะไม่คิดที่ว่าเราจะต้องมีตำแหน่งการเมืองแล้วมาทำตรงนี้ผมทำด้วยใจทำด้วยใจจริงๆทำด้วยใจฮะ มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมภูมิใจที่สุด ผมกล้าพูดนะว่าผมภูมิใจที่สุดกับเรื่องแบบนี้นะผมมีใจให้จริงๆแล้ว ผมสงสารเขาผมเห็นแล้วผมสงสาร บางครั้งน้ำตาร่วงพอผมเห็นผมเคยพาเด็กมาที่ร้านที่บ้านเนี่ยฮะแล้วครอบครัวผมก็อยู่ด้วยพอเขาเล่าถึงชีวิตของเขาลูกเมียผมก็จะร้องไห้โฮเลยอย่างเงี้ยคือครอบครัวผมก็ไม่ให้การสนับสนุนตลอดไม่เคยขัดเลยว่าอย่าไปทำคือครอบครัวผมให้การสนับสนุนตลอดเรื่องแบบนี้นะแล้วในเมื่อเราผมเองเนี่ย ครอบครัวผมไม่เดือดร้อนแล้วผมสร้างอะไรให้กับครอบครัวครบแล้ว ส่วนที่เหลือผมจะดูแลคนทั่วๆไปฮะ นี่คือความตั้งใจนะ